มันน่าตกใจสำหรับคนใกล้ชิด พ่อแม่เนี่ยเห็นลูกกรีดเนี่ย ก็ตกใจ บางคนโกรธ แล้วก็ดุด่าลูกเลยด้วยซ้ำ แบบทุ่มเทเลี้ยงดูมาทำอย่างนี้ได้ยังไงอะไรไม่รักตัวเองเหรอดุด่าคือเข้าใจอารมณ์พ่อแม่เลยนะ ด้วยความห่วงด้วยความรักแต่ว่ายิ่งดุด่าจะยิ่งแย่ลงสำคัญเลยคือตั้งสติก่อน ใจเย็นๆค่อยๆมองลงไปลึกๆว่าจริงๆเขาคงมีความทุกข์แล้วก็ถึงทำแบบนั้นคือถ้าเราสบายดีเราคงไม่มาทำแล้วไอ้ความทุกข์เขาคืออะไรลองค่อยๆค่อยๆทำความเข้าใจ ค่อยๆ คุยกับเขาอะไรเงี้ยเป็นยังไงบ้าง มันรู้สึกยังไงเหรออะไรเงี้ยแล้วคุมสติตัวเองดีๆแล้วใจเย็นๆแล้วคุยแล้วก็อาจจะต้องหาคนอื่นมาช่วยด้วยแล้วคือถ้ามีภาวะอย่างนี้ก็ปรึกษาจิตแพทย์เด็กนักจิตวิทยาอะไรเงี้ยเข้าไปคุยกับแล้วเรื่องนี้เราจะ รับมือยังไงดีเด็กเขาโตแล้ว เด็กวัยรุ่นอะไรเขาโตแล้วบางทีเขาก็ไม่ได้อยากจะแชร์อะไรกับพ่อแม่ ทุกอย่างนะซึ่งก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าคนโตแล้วมันก็จะมี ความเป็นส่วนตัวอะไรเพิ่มขึ้นไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักเรา แต่ว่าเขาจะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีโลกส่วนตัวของเขาบ้างหรือบางทีเขาจะไปคุยคนอื่นแล้วมันรู้เรื่องกว่าก็โอเคก็ไปหาคนช่วย แต่ว่าไอ้คนช่วยเนี่ยเขาก็จะหาวิธีทำให้พ่อแม่กับเด็กๆกลับมาคุยกันได้ในที่สุดอะว่าอ๋อทำยังไงถ้ามันมีเรื่องที่รู้สึกไม่โอเคยังไงมันจะคุยกันในครอบครัวได้ มากขึ้นนะ